น้องแฟนคลับบุกบ้านข่อย
มาค่ะ
มาแต่สายมาหลายแท้
มาจากบึงกาฬนะคะ
เซกาบึงกาฬค่ะ
โอ
FC เด้อ
้
ถ้ำนาคา
มาบุกห้องน้องข่อยแล้ว 4 โมงเช้านี่
ทำนาคานะคะไปนะ
ใกล้ถ้ำนาคาค่ะ
โอ้
จองของไว้ค่ะปีหนึ่ง
ได้ยินข่าวว่ามาข้ามปีเหรอจองข้ามปีเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่นค่ะ
จองไว้รอปีหนึ่งค่ะ
ข้ามปีเลยนะคะ
กลับวันนี้เหรอฮะ
แม่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับขับรถดีเด้อใหญ่เด้อ
หาเซกาเด้อ
พี่น้อง
ถ้ำนาคานะคะไปเด้อคุณบิ๊ก
เดี๋ยวพวกหนูจะไปแชร์ต่อนะคะ
ได้ครับผมก็จะลงผมจะบอกว่ามีคนมาบุกบ้านผม บุกรุกบ้าน
โอเคขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ อุ้ยต่อคิวขึ้นมามากสุดๆ
เออ ปังมาก
พี่น้องมันมานอนพักโฮมสเตย์ภูไฮตากโฮมสเตย์ เพิ่นนั่นให้พักฟรีตะวันกำลังสิเดินทางไปโคราชต่อ มาเลยครับมาคุณแม่คุณพี่ ภูไฮตากพี่น้อง ภูไฮตาก